สวัสดีจ้า สวัสดีทักทายต้อนรับเข้าสู่ช่องอนงค์พาเพลิน จะพามาชมข้าวนาปังงามๆ เลยนะจ้า พุ้น แสงตะเว็นจ้านะคะ กับเถียงนางามๆ มาด้วยสคริปต์ยาวออดิมาน ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ขอให้สุขใจนะคะ มาติดตามรับชมกันเลยจ้า สิพาชมพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นหนองบัวแดงนะคะ หม่องเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะคะ ที่เลี้ยงปลานะคะของสาธารณะหมู่บ้านนะคะ สาธารณประโยชน์หมู่บ้านร่วมกันนะคะเนาะ หนองบัวแดงบ้านหลักดาน เป็นหม่องเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะคะ ของชาวบ้านหลักดาน ของพระคุณเจ้าที่เอามาปล่อยไว้นะคะ เอามาปล่อยไว้นะคะ อนงค์พาเพลินก็มารีวิวให้ดูแล้ว ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะ ที่เพิ่นลงจับปลาหนองบัวแดงนะคะ มารีวิวให้ดูเด้อจ้ะ อันนี้คือหนองบัวแดงบ้านหลักดานนะคะ ฝั่งทางนี้ก็คือทุ่งนาปังทั้งนั้นเลยนะคะ มีตั่งน้อยนั่งพร้อมเด้พี่น้อง พวกตั่งน้อยนั่งชมวิวนะคะ ตั่งน้อยนั่งชมวิว ข้าวนาปัง พ่อใหญ่แก้วเฮ็ดหลายหลาย ของหลายคนเนาะค่ะ พ่อใหญ่แก้วลาวก็ขยันนะคะ ขยันทำนาปัง พุ้น สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ไปถึงถนนใหญ่เลยนะคะพี่น้อง ถึงถนนใหญ่เลยนะคะ มารีวิวให้รับชมนะคะ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศของชนบทบ้านเรานะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะคะ มาด้วยสคริปต์ยาวอาจจะ 3 นาที 5 นาทีก็แล้วแต่ผู้บรรยาย <laughs> นะจ๊ะ มาให้รับชม อันนี้ก็คือทุ่งนาปังเด้อ กับหนองบัวแดงนะคะ หนองบัวแดง ทุ่งนาปัง พุ้นพี่น้อง น้ำก็นิ่งๆ อยู่นะคะ น้ำก็จะเยอะๆ อยู่ อีกจักหน่อยน้ำก็สิเหือดแห้งนะคะ น้ำก็น่าจะเหือดแห้ง เอาบรรยากาศมาฝากจ้า มารีวิวให้เบิ่งนะคะ มารีวิวให้ดู อันนี้ก็คงจะเป็นม้านั่งนั่งเล่นเนาะ เฮ็ดไว้ให้นั่งเล่นหรือสิเฮ็ดอิหยังก็บ่ฮู้เนาะค่ะ <laughs> อันนี้คือท่อพญานาคนะคะ ท่อสูบน้ำเด้อค่ะ สูบน้ำส่งไปหานาปังนะคะ สูบจากบ่อนี่แล้วนะคะ สำหรับคนที่มีน้ำเนาะค่ะ สูบจากบ่อนี้ ลงไปหานาปังทางนี้นะคะ นี่นาปังทางนี้เลยนะคะ มารีวิวให้เบิ่งจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์สร้างสรรค์และกำลังใจให้กับช่องอนงค์พาเพลินด้วยเด้อจ้ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ